สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวอรพารวย channel อีกเช่นเคยนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ กับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมสาวอรก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์ด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับชมผลของวันที่ 19 เดี๋ยวเรามาสรุปของวันที่ 18 กันก่อนนะคะ สำหรับผล ที่ออกเฉพาะกิจนะคะ 453 นะคะ 453 ตัวเด่นเข้า 3 แล้วก็ เข้า 4 นะคะ แล้วก็เข้า 5 พี่น้องมาในชุด 3 ตัวหมดเลยนะคะสำหรับตัวเด่นเนาะสาวออนวิ่งรูดที่ 3 นะคะ ก็เข้า 53 เนาะพี่น้องเข้า 53 ตัวกลับที่สาวออนชอบนะคะ แล้วก็เน้นให้นะคะ สายรูดสายวิ่งเนาะถ้าใครหยิบจับไปเป็นแนวทางก็ได้ไปนะคะสำหรับสายรูดสายวิ่งเนาะตัวเด่นมาหมดทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็ล่างออก 11 เนาะพี่น้อง 11 ก็หลุดไปนะคะ พิเศษออก 112สำหรับ 112 ก็หลุดนะคะ 42 เข้าตัวเด่นนะคะ หลัก 4 เนาะแต่ตัววิ่งลูดหลุดนะคะ พิเศษ 901 901 หลุดนะคะพี่น้อง สำหรับ ล่าง 43 นะคะ 43 เนาะพี่น้อง 43 ก็มาตัวกลับนะคะที่สาวโอนได้ให้ไปแล้วก็ เน้นให้ด้วยนะคะ เป็นตัวที่สาวโอนชอบเนาะสำหรับ 4334 มาตัวกลับนะคะ สายลูดสายวิ่งเนาะ ปังอีกแล้วนะคะสำหรับ 43 มาตัวกลับเนาะ แต่ปกติล่างนะคะสำหรับ VIP 248 เนาะ248 เข้าแค่ตัวเด่นนะคะ พี่น้องตัววิ่งลูดหลุดนะคะ VIP ล่างออก 64 นะคะ 64 ก็เข้าแค่ตัวเด่นเนาะ ตัววิ่งลูดหลุดนะคะ พี่น้องสรุปเข้าเฉพาะกิจ 3553 เนาะมาตัวกลับนะคะ แล้วก็ ปกติออก 43 มาตัวกลับตัวที่ชอบแล้วก็เน้นให้ 34 นะคะสำหรับผลของวันที่ 18 เนาะ ผลของวันที่ 18 นะคะ พี่น้องเมื่อวานในสาวโอน2จิต2ใจเนาะ ชอบ 3 กับ 4 นะคะ ก็เลย วิเคราะห์พิจารณาจะเอารูด3หรือรูด4เนาะเมื่อวานนี้พี่น้อง แล้วสาวโอนก็เลือกรูด3เนาะถ้าเลือกรูด4นะคะพี่น้องแตกทั้งพิเศษแล้วก็ปกตินะคะแล้วก็ VIP ล่างบนเลยนะคะเมื่อวานเนาะ เสียดายตัดสินใจเอา3นะคะพี่น้องก็ยังดีนะคะเข้าเฉพาะกิจกับ ปกติให้อยู่เนาะรูด3นะคะเดี๋ยวเราไปชมของวันที่19กันต่อเลยนะคะ สำหรับสูตร1เม็ดเดียวนะคะของวันที่19เนาะพี่น้อง19 09/64นะคะสูตร1เม็ดเดียว มัดรวมนะคะมัดรวม4หน่วยนะคะ ตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะพี่น้องสำหรับสูตร1เม็ดเดียวเนาะ เด่นวิ่งรูด สำหรับตัวเด่นนะคะตัวเด่นเนาะตัวเด่นก็จะมีเด่น9แล้วก็เด่น0แล้วก็เด่น4นะคะพี่น้อง สำหรับตัวที่จะวิ่งจะรูดในวันนี้นะคะ สาวโอนจะรูด9นะคะพี่น้อง พี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบตามไหมเนาะหลัก9วันนี้ เดี๋ยวเรามารูด9กันนะคะ ถ้าชอบแล้วค่อยตามเนาะพี่น้องถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะสาวโอนก็ให้เป็นเพียงแนวทางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ชอบค่อยหยิบจับไปใช้เนาะพี่น้องถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน เอ้า97ไปใส่เนาะพี่น้องบัดนี้ ใส่98ไปแล้วลืม97พี่น้องขออนุญาตตรงนี้เป็น97นะคะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องกระโดดข้าม97สายรูดสายวิ่งวันนี้ สำหรับตัวที่ชอบแล้วก็จะเน้นให้นะคะ ตัวที่ชอบเนาะ สำหรับวันนี้ตัวที่ชอบนะคะก็จะมี 90 98 นะคะ 91 91 แล้วก็ 94 93 นะคะพี่น้อง สำหรับตัวที่ชอบแล้วก็เน้นให้เนาะก็จะมี 90 91 93 94 แล้วก็ 98 นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้ได้นะคะกันลืมเนาะพี่น้อง ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นเมื่อวานเนาะตัวเด่นเมื่อวานมา 3 ตัวเลยนะคะพี่น้อง สำหรับตัวเด่นก็จะมีเด่น 9 เด่น 0 แล้วก็เด่น 4 นะคะ วิ่งรูดนะคะที่ 9 เนาะแนวทางฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ในวันที่ 19 เดือน 9 2564 ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปแนวทางในวันนี้เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ขอให้แตก4นอยเลยนะคะสำหรับสูตร 1 เม็ดเดียววันนี้เนาะ ก่อนออกไปสาวออนก็ฝากช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวออนได้ลงให้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ กราบสวัสดีค่ะ